เชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนนะคะ เคยซื้อตรายางมาใช้กันแล้วใช่ไหมคะ ตรายางตัวนี้นะคะ เป็นตรายางหมึกในตัวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถถอดเปลี่ยนหมึกได้นะคะ ในกรณีที่ปั๊มไปนานๆแล้วสีหมึกซีดหมึกแบบเริ่มจืดเริ่มจางแล้วนะคะ เรามีวิธีการเปลี่ยนหมึกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนหมึกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ พลิกกลับด้านตรายางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดย่อตรายางลงมานิดเดียวค่ะ ให้ตัวช่องถาดหมึกตรงนี้นะคะ สามารถดึงออกได้เนาะ แล้วก็บีบปีกด้านข้างของตัวถาดหมึกตรงนี้ สองฝั่งนะคะ ตึ๊บ เห็นไหมคะ พอเราได้ถอดถาดหมึกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเติมหมึกกันก็คือหมึกเติมที่เราใช้จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการเติมนะคะ เราหยอดแค่ หนึ่งถึงสอง หยด ถ้าเป็นตัวเล็กแบบนี้นะคะ
คือบอกว่าคือเรา
เสร็จแล้วก็เอียงข้างนิดนึงค่ะ เอียงให้สีหมึกมันเริ่มทั่วตัวถาดหมึกนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ กดย่อตรายางลงมานิดนึงเหมือนเดิม กด
มารีวิวผมด้วย
ใส่ถาดหมึกเข้าไป อุ้ย อ่า โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองปั๊มดูนะคะ อันนี้เติมไปเยอะไปนิดนึง
รีวิวผมเลยพี่ผมยอมพี่คนเดียวนะผมไม่ไหว
ช่วงแรกนะคะ ที่เราเติมหมึกจะเห็นได้ว่า
บ๊ายบาย
หมึกมันถ้าเติมเยอะเกินไปมันก็จะประมาณนี้ค่ะ ล้น พอปั๊มทิ้งไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ
เขามีงานต่อรอง
เห็นไหมคะ เติมหมึกง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีตรายางแล้วนะคะ ก็ถ้าเริ่มสีหมึกเริ่มจืดเริ่มจางแล้วก็ลองไปเปลี่ยนดูนะคะ ลองไปหยอดหมึกเติมดูนะคะ